ในทางน้ำเงิน
เห็นไหมเห็นไหม
แดง
เปิดโปรไงควาย
น้ำอยู่
แดงหรือน้ำเงินลิง
เห็นไหมกูยังวิ่งตามมึงทันเลย
มึงเปิดโปรเหรอเนี่ย
แบกได้ด้วย
พี่ลิง
มึงเปิดโปรเหรอ
อ่ะฮะ
ทางแดงหรือน้ำเงิน
ไหนเช็คดิ
ทาง แดง
กดเลยฮะ นี่อัดแล้วนะเนี่ย
อยู่เงียบๆนะเว้ยถ่ายคลิปเลย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายยืนถ่ายให้เห็นพวกกูดิถ่ายให้เห็นกูสู้มันดิ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เย้อ่อนให้เฉยสัตว์
นี่ เขาบอกให้เราถ่าย
เย้
โหล โหล
คนเก่งไอ้สัตว์เดี๋ยวต้องเจอ
ทศกัณฐ์อ๋อแฟนเราตกใจ
เอ้ยพูดไมค์ดิลูกม้าปลาพูดไมค์ดิ ไมค์ก่อน
มันถอยไว้เล่นถอยกูเล่นถอยมั่ง
ไอ้ยังดูหนังน้องเราไอ้สัตว์ห่วงน้องไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจับปี้พี่
ลูกม้าพูดไมค์หน่อยดิ ไมค์หน่อย
เวลาเอาห่วงน้อง
เฮ้ยฟันไม่โดนไอ้เหี้ย
น้องเหรอ
อ้าว
ปล่อยเปล่า
นี่ถ่ายอยู่ใช่ไหม
เงียบเงียบอย่าพูด
ใช่ใช่
อ้าวเสือกไอ้สัตว์
อ้าวอ้าวยังไง เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยว
เก่งเหรอฮะ เก่งเหรอฮะไอ้สัตว์เก่งมากใช่ไหม
ดวลฮะดวลเดือด
อ๋อ
อืม
มึงก็ไปถ่ายให้ดูเห็นดิ
ถ่ายอยู่เนี่ยวิ่งตามอยู่เนี่ย
มึงย่องมึงย่องอย่าวิ่ง
อุ้ยตกน้ำ
กูเบื่อเสียงวิ่งว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เดือดจะร้องเล่นหัวไอ้สัตว์ เชียอะไรมาปะ
เนี่ยมึงก็ยืนตรงเนี้ยแล้วถ่าย เห็นหมด
นี่บอกว่าไม่พูดอะไรเนี่ยไม่พูดอะไรแล้ว
อุ้ย
โอ้หนังบอกหนังด้านเน้นเน้นเน้น เจ็บเจ็บเว้ย
กูบอกให้อยู่เงียบๆไอ้พวกสัตว์ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไง
นี่ตัดเข้าไป
เดี๋ยวอย่าวิ่งดิวะมึงจะวิ่งกันทำไมวะ ไอ้เหี้ยกูฟังเสียงเดินไม่รู้เรื่องเลย
ไอสัตว์ห้าวมึงอะวิ่งไอ้เหี้ยทั้งวิ่งโดดรัวๆเลยไอ้เหี้ยแม่
เดี๋ยวกูโดดกูไม่ได้วิ่ง
เออ
กูไอ้สัตว์กูไม่ได้ยินเสียงเดินไอ้เหี้ย
เนี่ย
กูหันไปฟันตัวอื่นไอ้เหี้ยแทนที่กูจะได้ฟันตัวมัน
มึงต้องบอกไอ้ตัวที่มันไม่อยู่ในท้องเว้ยเนี่ย เข้าใจปะ
เนี่ยผมก็เดินย่องอยู่เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยอยู่นิ่งๆดิไอ้พวกสัตว์ไอ้สัตว์พวกภาษาคนไม่ฟังเหรอ
ทั้งย่องทั้งถ่ายคลิปโอ้โห
มึงก็ย่องกันก็ได้ไอ้เหี้ยกูรำคาญ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กดผิดตัว เดินเดือดแคน KFC กับคนไม่มีแคนนะ คือการวอร์มการเข้าแขนนะ
เว้ย แทนที่นำดีๆ แทนที่นำดีๆเฮ้ย
นี่ที่อะไรเนี่ย เอยสัตว์ออกไป
หายครับ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
โธ่เฮียไม่อยากดัง
<laughs> นี่เสร็จแล้วกูก็ไม่ดังแล้วนะ อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยมึงทำมันทำไมอ่ะ
อ้าว
ออกไปดิมึงออกไปดิบอกมันออกไปดิไอ้สัตว์
อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ยมึงแทงมันทำไมวะ
ไอ้ควยคลิปแม่งกำลังควยเอ้ยเดี๋ยวมันก็อ้างอีก
ไปดิสัตว์
KFC ปะทะกันเกิดขึ้น โอ้โห ทำให้แคนาแตกแยกกันได้เลยเนี่ย
ไม่เคยลมเข้า
ไม่ใช่ไหมผมเนี่ยไม่ได้เปิดพัดลม เปิดแอร์
จานปิ้นใส่มันเหรอ
ไม่ได้เป็นมันแหลก
บ่ บรรลุแล้ว เข้าไปถ่ายใกล้ๆได้ไหมเนี่ย
อย่าเดินอีกนะเว้ยกูฟังเสียงเดินไม่รู้เรื่อง อย่าสกอร์หายอีก
เราจะจับกล้องไว้ตรงนี้ กล้องจะหันอย่างเดียว อ้าว
เฮ้ยชนะแล้ว จบแล้วเหรอ
แคนเราชนะแล้วเหรอ
คิดว่าไงวะคิดเรียบร้อยป่ะลง YouTube ไปหน่อยแล้วบอกด้วยที่ไหนเดี๋ยวเข้าไปดู
อัดไป10 นาทีหรือ10
มันไปบอกทุกแคนเลยด้วยว่ามันชนะเราแล้วยุบเราที่คนอื่นก็พูดว่าเราโดนยุบแล้วเพราะมันเนี่ยแหละเข้าใจยัง
เข้าใจนะ
กูไม่เห็นมีใครบอกเลย
โอเค
เฮ้ยเฟิร์นนี่ใครวะ
จบจบจบ